ถ้าเราไป search ว่า 1 อะตอมของ hydrogen มีขนาดเท่าไหร่ เราจะได้คำตอบนี้ แต่รู้ไหมครับ มันคือคำตอบที่ผิด เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไร การที่จะบอกขนาดของอะตอมสักตัวดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายนะครับ เราแค่ไปดูว่าอิเล็กตรอนที่อยู่ไกลที่สุดของมันมันอยู่ที่ไหน แต่จริงๆแล้วเรารู้มาเกือบ100 ปีแล้วว่าวิธีนี้มันไม่ถูกต้อง ตอนนี้คิดถึงอะตอม ทุกคนจะคิดถึงภาพนี้ แต่จริงๆแล้วอะตอมมันหน้าตาแบบนี้ จริงๆแล้วตามหลักของควอนตัมฟิสิกส์อิเล็กตรอนที่อยู่รอบอะตอมไม่ได้มีตำแหน่งที่แน่นอน แต่เราสามารถคำนวณได้ว่าโอกาสที่อิเล็กตรอนจะอยู่ในตำแหน่งสักตำแหน่งหนึ่งมันคือเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราคำนวณแบบนี้แล้ว เราจะเจอว่าโอกาสที่อิเล็กตรอนจะอยู่ในตำแหน่งสักตำแหน่งหนึ่งจะไม่มีวันเหลือศูนย์ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลเท่าไหร่จากศูนย์กลางก็ตาม หรือพูดอีกแบบหนึ่งว่าอิเล็กตรอนที่อยู่รอบ hydrogen จะอยู่ที่ไหนในจักรวาลก็ได้ แต่ว่ายิ่งไกลเท่าไหร่จากศูนย์กลางของอะตอม โอกาสที่มันจะอยู่ในตำแหน่งนั้นก็ยิ่งต่ำลงเรื่อยๆ ซึ่งแปลว่าถ้าเราพยายามบอกว่าขนาดของอะตอมคือเท่าไหร่ โดยการดูตำแหน่งของอิเล็กตรอน เราก็ควรจะบอกว่ามันสามารถเป็น infinity ก็ได้ แล้วตัวเลขที่เราเห็นตอนที่เรา search มันแปลว่าอะไร ค่านี้คือค่าที่ชื่อว่า Bohr radius ซึ่งคือขนาดที่ตรงกับภาพของอะตอมที่เราคุ้นเคย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ ในเชิงของควอนตัมฟิสิกส์มันคือระยะทางที่โอกาสที่อิเล็กตรอนจะอยู่ตรงนั้นมันสูงที่สุด ตอนที่เราหาว่าอะตอมมีขนาดเท่าไหร่ ค่านี้ก็เลยเป็นค่าที่เราใช้บ่อยที่สุด ทั้งที่จริงๆแล้วขนาดของอะตอมมันไม่แน่นอน